เดี๋ยวผมสอนให้อาจารย์
ยังก็เอ้ยยังก็
ถามว่าอัสสลามุอะลัยกุม Selamat Hari Raya.
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับ กุนซือใหญ่ Nara ยูไนเต็ดนะครับท่านอาจารย์นิมิตเลี้ยวตระกุลนะครับ ก็มาสัมภาษณ์ในบรรยากาศวันนี้นะครับ คืนวันนี้กับบรรยากาศละศีลอดของกอและมาเนียนะครับ ก็ฝากอะไรถึงแฟนบอลแล้วก็ เตรียมการไว้อย่างไรบ้างช่วงปิดฤดูกาลนี้ปิดเล็ก
ครับก็ขอส่งความสุขกับพี่น้องชาวมุสลิมทุกท่านนะครับ และก็ ขอขอบคุณนะครับที่ผ่านมานี้ท่านให้กำลังใจ ทีม Nara ยูไนเต็ดตลอดมานะครับ ในช่วงนี้นะครับแม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงถือศีลอด แต่ว่าทีมของเราก็ยังฝึกซ้อมอยู่นะครับ วันละ1ชั่วโมง4โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งทุกวัน นะหยุดวันอาทิตย์วันเดียว นะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะครับที่ในการฝึกซ้อมอยู่ ความเข้มข้นก็จะเริ่มมากขึ้น เพราะว่าเราเตรียมตัวเอาไว้ว่า หลังจากหมดการถือศีลอดแล้วเนี่ยเราก็ไปเจอสุราษฎร์ธานีวันที่ 26 นะครับ วันที่ 22 นี้เราจะเดินทางนะฮะไปทำการเตรียมตัวแข่งขัน ต่างจังหวัดแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ไปตั้งแต่คิดว่าอุ่นเครื่องกับพัทลุงก่อนนะครับ ถ้าไม่ผิดไปจากที่เคยติดต่อไว้นะครับ 22 แล้วก็ 23 ก็เดินทางไปที่ทุ่งสง แล้วก็24 25 ก็เข้าสุราษฎร์ธานีเตรียมความพร้อมไว้เลย แล้วก็26 ก็ต้องเจอสุราษฎร์เพราะฉะนั้นเราความหวังของเราก็คือเราต้องการ 3 แต้มนะครับ เพราะตอนนี้แม้ว่า เราจะห่างจากปัตตานี 5 แต้ม แต่ว่าคิดว่าถ้าหากว่าปัตตานีเกิดช็อตขึ้นมา เราก็คิดว่าเราคงจะไล่ทัน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวนราธิวาสช่วยให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานของลูกๆหลานๆน้องๆ ชาวนราธิวาสต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ